ท่านวโยคาวจรทั้งหลาย สำหรับคืนนี้ ก็มาซักซ้อมกันเรื่องของพระโสดาบันต่อไป คือการที่จะปฏิบัติเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันนั้น ก็ได้กล่าวมาแล้ว ว่าถ้าหากว่าเป็นวิสัยของ ท่านพุทธจริต อันนี้เป็นของไม่ยากเพราะเป็นความเข้าใจง่ายๆเป็นแต่เพียงบอกว่าท่านจงมีความพอใจ เคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ด้วยเหตุผล ไม่ใช่แต่สักแต่ว่าจะยอมรับนับถือด้วยอธิโมกขศรัทธา ใครเขาบอกว่าดีก็ดีตามเขา ไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแบบนี้ใช้ไม่ได้ แต่ก็บอกว่าถ้าพระพุทธเจ้าดีดียังไงเรามานั่งพิจารณาความดีของท่านดู นั่นดีจริงตามนั้นไหมถ้าดีจริงตามนั้นเราก็ยอมรับนับถือ สำหรับพระธรรมสำหรับพระสงฆ์ศีลเช่นเดียวกัน ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาสำหรับท่านที่มีพุทธจริต จิตประกอบด้วยความเฉลียวฉลาดท่านผู้นี้ไม่ต้องอธิบายมาก นี่สำหรับท่านที่มีจริตอื่นเราก็ต้องคุยกันมากสักหน่อย ก็ทั้งนี้ไม่ได้โทษว่าท่านทั้งหลายจะเป็นคนโง่ ความจริงถ้าหากว่าท่านทั้งหลายโง่จริงๆท่านก็ไม่ยอมเข้ามาปฏิบัติพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ความจริงพวกท่านก็เป็นคนฉลาดอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าอาจจะฉลาดไม่ละเอียดพอก็ได้ที่ต้องพูดมากอย่างนี้ก็กันเข้าไว้ ไม่ใช่อย่าคิดว่าพอพูดให้ฟังท่านทั้งหลายไม่เข้าใจ ที่พูดอย่างนี้เป็นเพียงกันไว้เผื่อว่าท่านจะไม่เข้าใจ เมื่อท่านทั้งหลายผู้รับฟังเข้าใจกันมาแล้วก็ต้องขออภัยด้วย คิดว่าเป็นการช่วยสงเคราะห์บุคคลที่ยังไม่เข้าใจ ตอนนี้มาทางด้านในด้านการปฏิบัติถึงความดีของจิต เพื่อจะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่ามรรคแปด มรรคแปลว่าหนทาง มรรคท่านบอกว่ามีองค์แปด คือว่าองค์เป็นเครื่องตรัสรู้เข้าถึงความดี หรือทางที่เป็นการเข้าถึงความดีมีแปดอย่าง หนึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบ คำว่าเห็นชอบในที่นี้เรียกว่าเห็นอริยสัจสี่ นี่ก็เห็นว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ และสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์นี่ก็ได้กับตัณหาคือความทะยานอยาก ถ้าเราจะดับทุกข์เสียได้เราก็ต้องดับตัณหา เมื่อดับทุกข์ได้แล้วกิริยาที่จะพึงเข้าดับทุกข์ให้ได้ก็ได้แก่มรรค ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา นี่ท่านว่าอย่างนี้รู้สึกว่าจะสูงเกินไปสำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรคพระโสดาปัตติผล สำหรับพระโสดาปัตติผล ผมมีความเข้าใจว่าสัมมาทิฏฐิตัวนี้ เป็นตัวปัญญาที่เรียกว่าปัญญาเห็นชอบ ก็หมายความว่าใช้ปัญญาพิจารณาคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ พิจารณาความดีของพระพุทธเจ้า พิจารณาความดีของพระธรรม พิจารณาความดีของพระอริยสงฆ์ว่าท่านดีจริงไหม แล้วก็มาพิจารณาคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกกันว่าสกายทิฏฐิ ที่พระโสดาบันเข้าถึงจุดอ่อนแล้วก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ คิดว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่า ความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงอันนี้จริงไหม สัมมาทิฏฐิใช้ตัวปัญญาตัวนี้เข้าพิจารณาแล้วก็เห็นว่าความตายมันเป็นของเที่ยงจริงๆชีวิตของคนไม่เที่ยงเพราะมันมีความเสื่อมแล้วก็มีการสลายตัวไปในที่สุด ถ้าชีวิตมันเที่ยงความตายมันก็ต้องไม่เที่ยง แล้วคนเกิดมาแล้วไม่รู้จักตายสักอย่างเดียวจะเอาความตายมาจากไหน แต่ได้ว่าที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าคนและสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้น เราก็จะเห็นได้ว่าคนที่เกิดมาก่อนหน้าเราเท่าไร ตายไปไม่เหลือแล้วปู่ย่าตาทวดญาติผู้ใหญ่ของเรา และบุคคลที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ เราได้ยินกันแต่ชื่อ แล้วก็มีส่วนใหญ่แม้แต่ชื่อก็ไม่ปรากฏ เป็นว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นตายหมดตายแม้แต่ร่างกายก็ตายชื่อก็ตาย นี่ถ้าเราใช้ปัญญาตัวนี้เราเห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวจริง เราก็มีความไม่ประมาทในชีวิต มีจิตคิดอยู่ว่าถ้าเราจะตายก็ต้องตายอย่างคนดีเมื่ออยู่อย่างคนดีคือคนมีศีลมีธรรม เป็นคนมีพรหมวิหารสี่ย่อมเป็นที่รักของบุคคลและสัตว์ทั่วไป เมื่อเวลาเราอยู่เราก็มีความสบายใจเพราะเรามีมิตรมากมีเพื่อนมาก เมื่อความสุขใจในสมัยที่มีชีวิตมีอยู่ตายไปแล้วแล้วก็มีความสุข เพราะจิตใจเมื่อเป็นมนุษย์มันเป็นความสุขไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตาคนสงสารมีแต่เพื่อนหาศัตรูไม่ได้จิตใจก็มีความสุข แต่นี่เมื่อถ้าหากว่าตายไปแล้วไอ้ใจดวงนี้เนี่ยมันไปสู่ภพสู่ชาติ ถ้ามันสุขไปจากโลกนี้ตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนมันก็สุขเพราะมันก็แบกความสุขไปด้วย นี่สัมมาทิฏฐิตัวนี้ จึงมีปัญญาเข้าประหัตประหารโลภะความโลภ เห็นว่าความโลภการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเป็นปัจจัยให้เกิดโทษคือมีศัตรู ละตัวนี้เสีย หันหน้ามาให้ทานแทน ให้ทานการสงเคราะห์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขคือมีเพื่อนมากมีคนรักมาก และเราก็เห็นโทษของความโกรธความพยาบาทว่ามันเป็นของไม่ดี สู้เราเจริญพรหมวิหารสี่จิตใจชุ่มชื่นไม่ได้เรามีความสุข และเราก็ไม่เมาในชีวิตโดยที่เราจะคิดว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มันมีอยู่ มันจะต้องอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยไม่เป็นเช่นนั้น ความจริงเรากับมันต้องพลัดพรากจากกันแน่ ถ้ามันไม่พลัดกับเราในสมัยที่มีชีวิตอยู่ มันก็พลัดกับเราในสมัยที่เราตายไปแล้ว ยังไงยังไงมันกับเราก็ต้องตายจากกันต้องพลัดพรากจากกัน นี่จัดว่าเป็นสัมมาทิฏฐิตัวต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่า ท่านที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้ต้องทรงอารมณ์นี้เป็นอันดับแรกหนึ่ง รายการที่สองสัมมาสังกัปปะ ท่านกล่าวว่าดำริชอบ คือท่านอธิบายไปว่าดำริจะออกจากกามคุณหนึ่ง ดำริในอันที่จะไม่พยาบาทหนึ่ง ดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียนหนึ่ง อันนี้ตรงชัด คำว่าดำริหมายถึงความคิด เราคิดไว้เสมอว่ากามคุณเป็นโทษ คำว่ากามคุณนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการเสพกามในฐานะระหว่างสตรีกับผู้ชาย บุรุษกับสตรีเสมอไป คำว่ากามแปลว่าความใคร่อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่อยากจะได้นั่นอยากจะมีสามีอยากจะมีภรรยาอยากจะมีบุตร ไอ้ตัวอยากแบบนี้นี่มันสร้างความทุกข์ยากมากเท่าไรเหนื่อยมากเท่านั้น เพราะจะต้องตะเกียกตะกายหาสิ่งที่เราอยากมาให้ได้ ท่านก็เลยคิดว่าถ้าเราจะปล่อยให้มันอยากแบบนี้ตลอดไปเราก็จะมีแต่ความทุกข์เราก็ลดความอยาก คืออยากจำกัดอยากหามาได้โดยสัมมาชีวะและตามกำลัง ไม่ทะเยอทะยานก้าวไกลเกินไป มีทุนอยู่100 บาท ถ้าไปเริ่มดำริกิจการงาน100,000 บาทมันก็หนักอยู่ ถ้าเราก็พิจารณาก่อนว่าสิ่งใดถ้ามันไม่เกินวิสัยของเราไม่ทำใจให้ลำบาก ไม่ตะเกียกตะกายมากเกินไปเราปฏิบัติตามนั้นได้น้อยใช้น้อยแต่ก็มีความสุขใจ ไม่ต้องไปห่วงใยว่าเจ้าหนี้จะมาทวงมาถามจะถูกฟ้องร้องล้มละลาย ใจก็เป็นสุข ที่อันหนึ่งท่านบอกว่าดำริในอันที่จะไม่พยาบาทถือไม่จองล้างจองผลาญ คิดว่าการพยาบาทการจองล้างจองผลาญมันเป็นภัยสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นแก่จิต เพราะอะไรเพราะคนที่เราคิดจะฆ่าจะทำร้ายเขาเนี่ยเขายังไม่ทันจะรู้ตัว เมื่อขณะที่เราคิดอยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาใจเริ่มไม่สบายแล้ว บางทีก็กินไม่ค่อยได้นอนไม่ค่อยหลับเพราะความโกรธความพยาบาทมันเผาใจ คิดว่าเราจะวางแผนแบบไหนจึงจะทำร้ายเขาได้ หรือกลั่นแกล้งให้เขาพินาศไปได้ใจมันไม่เป็นสุขกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ความจริงบุคคลที่เขากำลังถูกเราคิดว่าจะทำร้าย เขายังไม่รู้เขายังมีความอุ่นหนาเขามีความสุขกายสุขใจรื่นเริงบันเทิงใจ แต่เราเองกลับเกิดความไม่สบายใจเกิดความร้อนใจไม่สบายใจขึ้นมา ความเร่าร้อนมันก็เผาใจ ถ้าหากว่าเราไปทำร้ายเขาได้จริงๆเราจะปลอดภัยหรือมันก็ไม่แน่ เมื่อบุคคลนั้นเขาถูกฆ่าตายเขาญาติของเขายังมี เพื่อนของเขายังมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายยังมี คงจะไม่ปล่อยให้เราลอยนวลไป อย่างมีความสุข นี่เป็นอนุว่าความโกรธความพยาบาทเป็นปัจจัยให้เกิดศัตรูเป็นแนวทางนำมาซึ่งความเร่าร้อนเราไม่ต้องการ เมื่อเราไม่ต้องการเราก็เข้าไปหันเข้าไปใช้พรหมวิหารสี่แทนเป็นการบรรเทาความพยาบาท นี่ข้อต่อไปท่านบอกว่าดำริในอันที่จะไม่เบียดเบียน เราคิดไม่เสมอว่าขึ้นชื่อว่าการเบียดเบียนเขามันเป็นของไม่ดี สู้เรามาคิดการช่วยสงเคราะห์ดีกว่าเบียดเบียนเขาเป็นการสร้างศัตรูสร้างความเร่าร้อน ถ้าเราสงเคราะห์เขาเราก็มีความสุขเราเป็นที่รักของบุคคลที่ได้รับการสงเคราะห์ เราก็มีความสบายกายสบายใจ จะไปที่ไหนก็มีความสุขมีเพื่อนมากหาศัตรูไม่ได้ นี่เป็นอันว่าความดีอันนี้เราต้องทำ ข้อที่สามท่านกล่าวว่าสัมมาวาจา เจนจาชอบเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการ คือไม่กล่าวคำมุสาวาทได้กับวาจาที่ไม่จริง ไม่ใช่วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน ไม่ใช่วาจาหยาบคายที่เป็นเครื่องสะเทือนใจ ไม่ใช่วาจาที่ไร้ประโยชน์คือพูดแล้วไม่มีประโยชน์ที่เรียกว่าเพ้อเจ้อเหลวไหล อันนี้ถ้าเราทำได้ก็เป็นปัจจัยของความสุขใจเพราะย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้สดับ ข้อที่สี่ได้กล่าวว่าสัมมากัมมันตะทำการงานชอบคือเว้นจากการทุจริต ได้การทุจริตทางกาย ว่าโกงงานเขา เขาใช้ทำงาน1 วันแล้วใช้ก็ให้ใช้แรงงานว่าเธอต้องทำวันละ3 กิโลทำน้ำหนักให้ได้ เราก็โกงแรงงานได้ทำไม่ถึงบ้าง เรียกทุจริตทางกาย แต่ก่อนที่กายจะทุจริตใจมันก็ทุจริตก่อน เพราะใจมันสั่ง แล้วก็ไม่กล่าววาจาที่ไร้ความจริงคือทุจริตทางวาจา ถ้าจะพูดกันจริงๆก็เรียกว่าการงานที่เราทำทุกอย่างจงเป็นการงานที่ไม่มีโทษ ถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ทำงานตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง นายจ้างสั่งให้ทำอย่างไหนถ้าไม่เกินความสามารถเราทำตามนั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเงินเดือนของที่เราจะรับเขาให้เต็ม งานเราก็ทำงานของเราให้เต็ม ก็ต้องถือว่างานชิ้นนั้นเป็นงานของเราไม่ใช่งานของนายจ้าง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้เงินค่าจ้างเพราะการทำงาน และอีกรายการหนึ่งการงานที่ชอบก็หมายความกิจการงานทุกอย่างที่เราจะสร้างมันขึ้น ก็ต้องทำประเภทที่เรียกว่าไม่เป็นการเบียดเบียนตนและเบียดเบียนบุคคลอื่น การเบียดเบียนตนมองยาก ถ้าเบียดเบียนคนอื่นก็แล้วกันคืออย่ารุกที่อย่ารุกทาง จะโกงเงินอย่าโกงทองเขาจะทำการทุจริตคิดไม่ชอบ การงานที่เราทำจงอย่าเอาชีวิตของบุคคลอื่นมาเข้ามาเลี้ยงชีวิตเรา อย่าขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเอามาเป็นทรัพย์สินของเรา และก็จงอย่าใช้ความรักนอกประเภทที่เรียกว่ายื้อแย่งทำลายความรักของบุคคลอื่นคนรักของบุคคลอื่น อย่าใช้วาจาเป็นเหตุทำลายความสุขของบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่าการงานชอบ มันก็ไปลงกับไอ้สัมมาวายามะเขาอีก มันก็ต้องเนื่องถึงกัน ตอนนี้มรรคที่ห้าท่านบอกว่าสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ คือเลี้ยงชีวิตคือท่านบอกว่าเว้นจากการเลี้ยงชีวิตโดยทางที่ผิด แบบไหนแล้วมันถึงจะผิด ก็แบบที่เราหาความสุขใส่ตัวเราแต่ว่าเอาความทุกข์ไปให้คนอื่น แบบไหนก็ได้ แบบฆ่าสัตว์มาเลี้ยงตัว โมเมบอกว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ นี่ตั้งกันขึ้นมาเองทั้งนั้น ถ้าสัตว์ทุกตัวมันก็ต้องการเกิดมาเป็นอาหารของมนุษย์เวลาเห็นมนุษย์เข้ามันก็ต้องวิ่งมาหาให้กินมัน นี่ความจริงสัตว์ทุกประเภทก็มีความรักชีวิตขณะที่เราจะเข้าไปจับมันมันวิ่งหนี ถ้าเราคิดอย่างนั้นว่าสัตว์เป็นอาหารของบุคคลก็ผิด อย่างนี้เรียกว่าเลี้ยงชีวิตในทางที่ไม่ชอบ นี่การประกอบกิจการงานเพื่อทรงชีวิตอยู่ให้เป็นไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดประเพณีไม่ผิดกฎหมาย รวมทั้งสี่รายการนี้ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน แต่อย่าหากินดูก่อนว่านี่ละเมิดศีลหรือเปล่า ถ้าเป็นการละเมิดศีลเราไม่ทำ ถ้าไม่ละเมิดศีลเป็นการละเมิดกฎหมายหรือเปล่า ถ้าเป็นการละเมิดกฎหมายเราไม่ทำถ้าหากว่าไม่ละเมิดกฎหมายแต่ว่าละเมิดประเพณีหรือเปล่า ถ้าละเมิดประเพณีเราก็ไม่ทำถ้าไม่ละเมิดประเพณีขัดต่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าขัดจะกับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่ประกอบ ทำแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ขัดต่อศีลไม่ขัดต่อธรรมไม่ขัดต่อกฎหมายของบ้านเมือง และก็ไม่ขัดต่อประเพณีนิยม อย่างนี้เรียกว่าสัมมาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ นี่สำหรับมรรคข้อที่6เรียกว่าสัมมาวายามะมีความเพียรชอบ คือรวมความว่าเพียรละความชั่วประพฤติความดี ก็ได้แก่เพียรคิดไว้เสมอว่าเราจะต้องตาย ก่อนจะตายเมื่อเราเป็นคนก็ต้องเป็นคนดี เมื่อเป็นผีเราก็จะต้องเป็นผีดี คนดีก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรัย มีศีลห้าบริสุทธิ์ แล้วก็มีการให้ทานเป็นปกติไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นไม่เมาในชีวิตจึงเกินไป นี่อย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบ เพียรต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างที่จะขัดขวางในระหว่างที่เราทำความดี เราเพียรแบบไหนเป็นพระเป็นเณรก็ดูพระธรรมวินัยครบถ้วน รักษาสัจธรรมคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือมีอธิศีลสิกขามีศีลบริสุทธิ์ยิ่ง อธิจิตสิกขาทรงสมาธิให้ทรงตัว อธิปัญญาสิกขาใช้ปัญญาพิจารณาทำให้รู้เท่าตามความเป็นจริงของขันธ์ห้าไม่มัวเมาขันธ์ห้าเป็นสำคัญ อย่างนี้เรียกว่ามีความเพียรชอบ นี่มรรคที่เจ็ดได้กล่าวว่าสัมมาสติระลึกชอบ ในแบบท่านบอกระลึกถึงมหาสติปัฏฐานสี่แต่นี่เราพูดกันเรื่องพระโสดาบัน แล้วก็นึกไว้เสมอว่าหนึ่งเราจะต้องมีความตายแน่ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายไปได้ สองเราคิดถึงความดีของความพระรัตนตรัยทั้งสามรายการคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ เรียกว่าพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ แปลนุสติทั้งสามรายการ ในสามเรานึกถึงศีลทุกสิกขาบทกำหนดไว้ว่าเราจะไม่ยอมละเมิดศีลเด็ดขาด ตามหลักการของพระโสดาบัน แปดสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบ นี่หมายความว่าตั้งใจไว้ว่าอารมณ์ใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ในแนวทางที่บุคคลจะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน อารมณ์นั้นจะไม่ยอมให้คลาดจากจิตของเราใช้จิตคิดพิจารณาไว้เสมอระมัดระวังไว้เสมอ มีอะไรบ้างล่ะหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระสงฆ์นึกถึงศีลให้บริสุทธิ์ และก็นึกถึงอุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ว่าความเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้เราไม่มีความต้องการความเกิดมันอีก ถือว่าความเกิดชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเราต่อไปขึ้นชื่อว่าความเกิดเพื่อแก่ ความเกิดเพื่อความป่วยไข้ไม่สบาย ความเกิดเพื่อการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตายจะไม่มีสำหรับเรา อารมณ์ของเราตั้งไว้โดยเฉพาะอย่างเดียวคือพระนิพพาน นี่แหละบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลาย คำอธิบายเพื่อพระโสดาบัน ถ้าว่ากันไปว่ากันมาก็เลี้ยวลงจุดสามจุดคือมรณานุสติกรรมฐาน พุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐาน ศีลานุสติกรรมฐานจาคานุสติกรรมฐานและก็อุปสมานุสติกรรมฐาน เพียงเท่านี้แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททรงได้ท่านก็เป็นพระโสดาบัน สำหรับวันนี้มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลาหมดสิ้นแล้วการที่จะพูดกัน แต่ความจริงพูดมากเกินไปก็ไร้ประโยชน์จำไม่ได้ ขอให้บรรดาพระโยคาวาจรทั้งหลายพยายาม ทรงกำลังใจไว้ในลักษณะของมรรคแบบรายการ ให้ทรงอยู่ในกำลังจิตของท่านตลอดกาลตลอดสมัย ผลที่ท่านจะพึงได้นั่นก็คืออริยมรรคอริยผล ตามที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงแนะนำไว้ และต่อที่นี้ไปขอบรรดาทุกท่าน ทรงกำลังใจให้เป็นปกติจะนั่งอยู่ในลักษณะไหนก็ได้ จะนอนอยู่ในลักษณะไหนก็ได้หรือจะเดินจงกรมก็ได้ เดินจงกรมก็คิดไปตามนี้หรือว่าจะยืนเฉยๆก็ได้ตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี